สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งลูกอ๊อดนะคะ หรือว่าฮวกของเฮานะคะ ที่ได้ 2 มื้อแล้วนะคะ พี่น้องเป็นลูกอ๊อดงวดแรกนะคะ ของปี 2565 นะคะ พี่น้อง เป็นลูกอ๊อดล็อตแรกเลยนะคะ ที่เฮาทำการผสมพันธุ์นะคะแล้วก็ได้ออกมา ปริมาณก็บ่หลายนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นลูกอ๊อดเพิ่งจะได้งวดแรกเนาะนะคะ กบมันก็สิบ่ทันได้พร้อมปานใดนะคะ พี่น้องก็บ่ค่อยหลายนะคะ มื้อนี้เฮาก็พามาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งแล้วก็อัปเดตให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้คือลูกอ๊อดได้แค่ 2 มื้อนะคะ 2 มื้อนี้ก็สิยังเป็นแมงกะดิกอยู่นะคะ เป็นแมงกะดิกเหมือนลูกยุงนะคะ พี่น้อง บางอันก็สินิ่งนะคะ บางอันก็สิแล่นไปแล่นมานะคะ อายุประมาณ 2 มื้อนี้นะคะ เพิ่นก็สิยังกินเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ของเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นแตกออกมาจากไข่นะคะ จนกว่าจะอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 มื้อนะคะ พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเล็มกินคราบไข่เปลือกไข่ของเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นแตกออกมาเนาะนะคะ มันก็สิบ่ใหญ่ปานใดนะคะ พี่น้องอาจจะใช้สายตาในการเพ่งเล็งเบิ่งแหน่นะคะ นี่คือลูกอ๊อดได้แค่ 2 มื้อนะคะ พี่น้อง กะมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะกะสิลำบากสายตาแหน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ พี่น้อง พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ทำการเพาะขยายพันธุ์ผสมพันธุ์แล้วนะคะ ประสบผลสำเร็จจั่งใดนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ พี่น้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ บางทีการกระตุ้นนะคะ ของแต่ละฟาร์มของแต่ละบ่อนะคะบ่ว่าสิเป็นกระตุ้นพ่อพันธุ์กระตุ้นแม่พันธุ์นะคะเฮาอาจสิมีวิธีที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะคะ พี่น้อง บางหม้องเพิ่นก็ใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ กบเพิ่นอาจจะไข่หลายนะคะ พี่น้อง บางหม้องเพิ่นก็ใช้วิธีธรรมชาตินะคะ มื้อเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ผสมพันธุ์เนี่ย ไปถูกมื้อฝนตกพอดีนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดให้กบแม่นะคะ วางไข่ได้หลายขึ้นนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแหน่เนาะนะคะ พี่น้อง เฮาสิได้ปรับเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เพิ่นเพาะหรือบ่ทันเพาะจั่งใดนะคะ พี่น้องก็ช่วยคอมเมนต์พูดคุยสอบถามนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำลูกอ๊อดแหน่นะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดของเรานะคะ ได้ประมาณจัก 2 มื้อนะคะ มันบ่หลายก็เลยเอาไว้แค่บ่อเดียวนะคะพี่น้อง เอาไว้บ่ออนุบาลนี่แค่บ่อเดียวนะคะ บ่ออนุบาลเรากะขนาด 3 คูณ 5 เมตรนะคะพี่น้อง แล้วกะความสูงกะประมาณ 30 เซนนะคะ 30 เซน หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วกะการใส่น้ำของเรานี่ก็สิใส่บ่หลายนะคะพี่น้อง ก็สิใส่ประมาณ 10 เซนนะคะ เพื่อมันลดปริมาณน้ำลงนำนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาลูกอ๊อดนะคะ ที่เราเอาไข่มาฟักในบ่ออนุบาลนี่นะคะ เราก็สิบ่อยากเติมน้ำปานใดนะคะพี่น้อง ก็คือเอาใส่แต่ทีแรกให้น้ำมันนิ่ง แล้วก็ล้างไข่ แล้วก็เอาไข่มาลงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ลูกอ๊อดก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ลูกอ๊อดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะ ให้ได้เบิ่งนำกันนะคะ ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกัน สำหรับการเพาะขยายพันธุ์ในปี 65 นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ